ตัวหยังล่ะพี่น้อง ตัวหยัง แมวกะจอบอยู่พี่น้อง โอ้ เอา เอา ดมเบิ่งเอา เอา เอา แมวกะจอบเอาพี่น้อง เออ แมวกะจอบครับ เอา โอ้ แม่นหยังเนาะบาดนี่ แมวกะจอบพ่อแมว เอา เอา เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอา เอา ดมเอา เอา เอา มา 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 มาแล้ว เอา เป็นหยังเนาะบาดนี่ ตัวหยังล่ะพี่น้อง
ไม่หยังมันนี่
ตัวหยังล่ะครับ ตัวหยังล่ะบาดเนี่ย เอา เอา ตัวหยังล่ะพี่น้อง เอา หันหน้าใส่ล่ะพี่น้อง เอา เอาเบิ่งเอาพี่น้อง เอาแมวก็พอแมว เอา เอาพี่น้อง เอา พี่น้องว่าเอาอิหยังเอา เบิ่งดูมันเฮ็ดหยังกันเอา เอาผมเบิ่งเอา ผมก็หัวแต่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย แมวก็พอแมวเอา เอา เอาแมว แมว เอา แมวก็ได้แต่ดมนำก้นพี่น้อง เอา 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 เฮ็ดจั่งใดเอา พี่น้อง ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ เอา มีหยอก มีหยอกกัน มีหยอกกัน เอา มีแต่เบิ่งพี่น้อง เอา เอาไป โอ้ สะออนหางเพิ่นครับ โคตร
ตัวใหญ่แต่ว่า
เออ เอา มาแล้ว มีตัวซอยพี่น้อง มีตัวซอยแล้ว เอา เคลียร์เบิ่งพร้อมครับ เอา เอา แมวเฮ็ดหยังก็บ่ถืก เอา ดมเบิ่งเอา มีแต่เบิ่งเอา ไปแล้วครับ นำก้นกันไปแล้ว เอาไปพี่น้อง นำก้นไปเบิ่งมันสิไปไสเฮา เอา แมวก็ได้ ผมบ่เคยเห็นครับพี่น้อง ผมก็บ่เคยเห็นครับ ตัวอิหยังเอา แมวดักหน้าดักหลังเลยครับบัดนี้ เอาเคลียร์เบิ่งครับ มันตัวอิหยัง อ้าปากพร้อมแล้วพี่น้อง สู้แล้วครับ เออ อ้าปากจะสู้แล้วครับ
บักไอ้ขี้คร้านซะเลย ขี้คร้าน คนเปลี่ยนสี เปลี่ยนเป็นสีหินเลยเนาะ
เออ เปลี่ยนเป็นสีหินแล้ว อันปกติสีเขียวเนาะ
งับไปได้มั้ย งับไปได้มั้ย
ฮ้องอากๆ เลยเนาะ ก็ว่าเนาะ
เออ ตัวอะไรวะ
เอาดมเบิ่งเอา ตัวอะไรวะ สิว่าได้เนาะ แมวกับพ่อแมว เอา ส่ำนั้นละพี่น้อง มันตื่นกันละ เอา สำหรับพี่น้อง สวัสดีครับ